กรมทางหลวงเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นชาวอุบลราชธานี ศึกษาทางเลี่ยงเมืองพิบูลมังสาหาร สี่ ช่องจราจร ช่วยลดปัญหาจราจรติดขัดในเมือง วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมประถมนิเทศ โครงการสัมมนาครั้งที่หนึ่งโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวง สี่ ช่องจราจร ทางเลี่ยงเมืองพิบูลมังสาหาร เพื่อนำเสนอข้อมูลรายละเอียดโครงการ วัตถุประสงค์ ขอบเขตขั้นตอนการศึกษา และแนวคิดการพัฒนาโครงการ และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนาโครงการ พร้อมรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรธุรกิจเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมการประชุม อำเภอพิบูลมังสาหารเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง เนื่องจากอำเภอพิบูลมังสาหารอยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอต่างๆ มีสะพานข้ามแม่น้ำมูลเป็นเส้นทางเชื่อมต่ออำเภอทางทิศเหนือซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคม ศูนย์รวมธุรกิจ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประตูสู่อินโดจีน และสามารถใช้เส้นทางช่องเม็กเป็นจุดผ่านแดน เพื่อเชื่อมต่อไปยังลาว เวียดนาม และเขมรได้ ซึ่งการเป็นศูนย์กลางของอำเภอรอบข้าง ทำให้มีการจราจรหนาแน่นขึ้น จึงทำให้จำนวนช่องการจราจรไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ใช้เส้นทางด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงจึงได้ดำเนินการว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัทสแปนจำกัด บริษัท พรีดีเวลลอปเมนต์ คอนซัลแทนท์ จำกัด และบริษัทลูเซ่ครีเอชั่นจำกัด ดำเนินการศึกษาโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจ และออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรทางเลี่ยงเมืองพิบูลมังสาหาร โดยมีวัตถุประสงค์โครงการเพื่อสำรวจและออกแบบรายละเอียดตลอดจนจัดเตรียมเอกสารข้อมูลประกอบการประกวดราคาและประเมินราคา และเพื่อศึกษาและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ตลอดแนวเส้นทางโครงการ โดยมีระยะเวลาการศึกษาทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ วัน สำหรับแนวเส้นทางโครงการมีจุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ไปทางทิศใต้ และมีแนวโค้งไปทางทิศตะวันออก แนวเส้นทางโครงการวางตัวอยู่บนทางใต้ของอำเภอพิบูลมังสาหาร ตามแนวทางทิศตะวันออก ตะวันตกตัดกับถนนสายหลักคือทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ช่วงที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอสิรินธร และมุ่งหน้าต่อไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตัดกับทางหลวงชนบท อบ สี่ศูนย์สามแปด และตัดกับแม่น้ำมูล มุ่งหน้าต่อไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศเหนือจะหลดกับทางหลวงหมายเลข สองส อง สอง สอง ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ รวมระยะทางประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งสภาพโดยทั่วไป บริเวณพื้นที่ตั้งโครงการ เป็นพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตร มีบ้านเรือนแหล่งที่อยู่อาศัยไม่หนาแน่น ครอบคลุมพื้นที่ศึกษาเส้นทางโครงการ ตามแนวสายทางในอำเภอพิบูลมังสาหาร ทั้ง ห้า ตำบล ได้แก่ตำบลพิบูล ตำบลกุดชุมพู ตำบลทรายมูล ตำบลโพสี และตำบลโพไซสำหรับแนวคิดในการออกแบบเส้นทางโครงการจะดำเนินการออกแบบปรับปรุงให้มีขนาด สี่ ช่องหรือมากกว่า และออกแบบทางแยกต่างระดับอย่างน้อย สาม แห่ง รวมทั้งออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำมูล หนึ่ง แห่ง โดยให้มีความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ โครงข่ายทางหลวง และปริมาณการจราจรในอนาคต พร้อมระบบระบายน้ำสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้อง และส่วนประกอบอื่นๆที่จำเป็น เพื่อให้สามารถอำนวยความสะดวกรวดเร็ว และความปลอดภัยทางด้านการจราจรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมทั้งให้คำนึงถึงความปลอดภัย ลดผลกระทบต่อชุมชน และสภาพแวดล้อมในแนวสายทาง โดยจัดให้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ ตั้งแต่การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น และการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นรายละเอียด เพื่อให้การดำเนินงานโครงการเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุด ภายหลังการประชุมครั้งนี้กรมทางหลวงจะรวบรวมข้อมูลความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน นำมาพิจารณาประกอบการศึกษา และออกแบบรายละเอียดของโครงการให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งจะดำเนินการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อประชาสัมพันธ์รายละเอียดข้อมูลโครงการ ไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่โครงการได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องโดยผู้สนใจสามารถติดตามความคืบหน้า และรายละเอียดของโครงการได้ สอง ช่องทาง ได้แก่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พิบูลมังสาหารบายพาส ดอท คอม และ ไลน์ พิบูลมังสาหารบายพาส